โอ้ มาเบิ่งกันเลยพี่น้อง ความปลูกมันอันนี้เนาะ สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพบกับสาวลาอีกเนาะมื้อนี้สาวลาก็มาให้มาสวนคือเก่าพี่น้องมื้อนี้สาวลาก็สิมาปลูกมันต่อเบืองลุ่มเนาะเบืองข่อยๆหั่นเนาะเพราะว่าเบืองนี่นี่ปลูกแล้วเนาะโอเคเฮาย่างนำกันเลย อันนี้นี่มันที่เฮาปลูกช่วงก่อนหั่นเนาะพี่น้องก่อนปีใหม่หั่นเด้พี่น้อง นี่มันปลูกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ไปฮอดพูนเลย อันนี้ก็โป่งแล้วเนาะทางนี้เนาะ อันนี้เมื่อวานนี้เฮาก็มาถึงเบื้องนั้นเนาะเพราะว่ามื้อนี้เฮาว่าสิปลูกแล้วเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็น อากาศที่เย็นหลายพี่น้องเนาะ หมอกเนาะมีหมอกมีเมฆเนาะพี่น้องเพราะว่ามันอยู่ภูอยู่ผาเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็แปดโมงแล้วพี่น้องบ่แม่นเช้าแล้วแต่อยู่นี่เห็นคือว่ายังห้าโมงเนาะซ้ำยังห้าโมงนี่แหละมันยังอากาศมันยังเย็นเนาะพี่น้อง มันที่ปลูกก่อนปีใหม่มันจะโป่งเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้สลากก็สิมาปลูกอยู่ผักนี่เนาะพี่น้องค่ะมาเบิ่งนำกันเลย ถือเครื่อง นี่พี่น้อง สิปลูกแถวค่อยๆนี่แหละพี่น้องเอ้ย อืม สลากสิปลูกแถวนี้ลงไปเนาะพี่น้องเนาะ ว่ามื้อนี้นี่ก็เป็นมื้อที่เฮามาปลูกเบื้องนี้เพราะว่าเบื้องนั้นนั้นเรียบร้อยแล้วเมื่อวานนี้เราปลูกอยู่หน้าเนาะมันก็แล้วเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็เลยว่ามาปลูกอยู่นี่ให้มันแล้วเนาะจะสิแล้วหรือบ่มื้อนี้เนาะ เอามาเบิ่งนำกัน ย่างมา เดี๋ยวเราสิมา ปลูกเนาะตอนนี้ลำมันมันก็ตัดเมียนแน่แล้วเนาะ เราก็สิปลูกแถวนี้ไปก่อนแถวนี้มาหอดพุ่นไปก่อนเนาะเพราะว่าค่อยๆแถวข่อยหันสิปลูกนำหลังก็ได้หรือว่าสิปลูกเลยมื้อนี้ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้นี่มันที่ปลูกก่อนปีใหม่กระโปงเบิดแล้ว เดี๋ยวก็สิได้เสียหญ้าอีกเลยพี่น้อง ริ้วริ้วหอดตูบแล้วจ้าหอดสถานที่เป็นที่เรียบร้อย ต้นมันนะพี่น้องลำมัน แล้วมันปีกายจะมาตัดปลูกปีนี้อีกเนาะ เริ่มแดดแล้ว โอเคเนาะพี่น้องตอนนี้เราก็สิปลูกเนาะ แล้วก็สิแนะนำวิธีปลูกให้พี่น้องเนาะเพราะว่า บางทีพี่น้องทางเราอยากสิปลูกมันเนาะ สิปลูกอะดี ปลูกนอนก็ได้เนาะเขาเอิ้นเนาะแต่ว่าเราสิปลูกคือจังสีเราต้องปลูกเอาจังสีเนาะพี่น้องเอาตัวนี้ขึ้นเทิงเด้อ แนะนำวิธีปลูกนี่เราต้องเบิ่งอันนี้เนาะเพราะว่าใบตัวนี้มันสิปงเนาะเราก็ต้องเอาตัวนี้ลงหลุมคันเอาตัวนี้ลงหลุมมันมันปงอยู่แต่มันตายเนาะพี่น้องคันปงจังสีมันจะได้ดีเนาะแต่เวลาเราปลูกเราสิปลูก ประมาณนี้เนาะพี่น้อง ตามนี้เนาะมันจังอันนั้น ย่างเขาเอิญมันดกมันนาหะนะมันก็จะปรุงไว้เนาะคันปลูกจังสีเนาะถ้าปลูกนอนหัน มันจะเกิดอยู่แต่ว่า เพิ่นว่าอย่างวะเขาคันปลูกนอนหันหากมันลายเนาะ หางมันลายแต่มันหันบ่ดกหันนะคันปลูกจังสีนี่มันดกมันนายดีพี่น้องมันใหญ่เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเฮาปลูกเฮาต้องเอาตัวนี้ขึ้นเทิงเนาะบ่แม่นเอาตัวนี้ลงหลุม แค่เราปลูกจังสีมันก็ยากเติบเนาะพี่น้องเพราะว่าเราต้องมีวิธีของมันเนาะโอเคเฮาสิปลูกให้เบิ่งเลย ถ้าปลูกต้องห่างกันประมาณเจ็ดสิบหรือแปดสิบว่าคันดินมันดินมันงามก็ประมาณนั้นเนาะพี่น้อง เฮ็ดให้มันห่างในจักหน่อย ปลูกที่หลายมัน บ่มีมันหั้นนะมันมัน มันบ่ดกบ่นามันสิมีแต่ลำมัน นี่เราก็สิปลูกลงหลุมเลยเนาะ ใส่กระจกเอา ที่ว่าบอนใดที่มันลุ่มลมเฮาก็ เหยียบลงเลยเนาะแต่ว่าอันนี้มันอันนี้เนาะมันแข็งหลายเฮาก็ เอากระจก ขุดใส่ แล้วก็เฮาปลูกเบื้องนี้เฮาก็บ่ใส่เปียกเนาะพี่น้องเบื้องนั้นเฮาใส่เปียกเนาะมันจังคือ อันนี้เฮาก็ปลูกเลย ปลูกห่างๆกันในจักหน่อย มันมันจังได้ดีว่าซ่าน แต่บางบางคนเขาปลูกคันเขาจะเฮ็ดแบบอิหยังเขาเอิ้นคันคูนบ่เขาเอิ้น เขาคูนเอาหั่นนะ แล้วเขาก็ปลูกใส่เพราะว่ามันมีมันดกหลายแต่ว่าปลูกจังซี่มันก็ดกคือกันเนาะพี่น้อง ปลูกลงหลุมเลยเนาะหอดคนเนาะอันนี้เราสิปลูกได้หั่นแล้วก็ลงหอด เลี้ยงลงหั่นแหละพี่น้องแล้วก็ลุ่มๆหมดคุณก็ทันได้ปลูกเนาะเพราะว่า ยังได้อันนั้นอยู่ทันใหม่เนาะที่เราปลูกแถวนี้ก่อน แถวนั้นเนาะ เสียบกันเลยตอนนี้เราก็บ่ได้ ใส่กระจกขุดแล้วเพราะว่ามันดินมันอ่อนเราก็เสียบลง อืม ห่างประมาณนี้แล้วเนาะพี่น้อง เฮ็ดที่ร้ายก็ บ่มีมันมีแต่ลำมัน ลำมันที่งามอยู่คันทีหั้นเนาะ แต่ว่า มันยังไง งามเลยโอ้ถอยหลังไป ปลูกมันจ้า เดี๋ยวแล้วบอนนี่ก็สิไปห้วยตะยื่นอีกรอบพี่น้อง ฮะแม่นบ่ ห้วยกระปุ้ยบ่ ก็อยู่อยู่พุ่นแต่ว่าเนาะ อยู่พุ่นบ่ เออแถวพุ่นเนาะ ตัวนี้เขาเอิ้นว่าห้วยตะยื่นบ่ โอ้ อยู่พุ่นนั่นห้วยปุ้ยอีกเขาสิไปอีกมื้ออื่นนี่ล่ะพี่น้อง เบิ่งนำกันว่าเพิ่นว่าอยู่ ดินเพิ่นสิคอยกว่านี้อีกเนาะ นี่เนาะพี่น้องเนาะ ความลำบากบ่ให้ว่าเขาปลูกมันนี่เนาะ ว้าว มาเด้อพี่น้องเด้อมาปลูกนำกันเด้อ มามาท้าทายนำกัน ตักดี ยอดสุดยอด อืม ยอดดีจ้าการปลูกมันแบบ อำมหิตมีการ <laughs> นั่งปลูกอีกรอบพี่ดอก คอยเหยาะคอยย้อนเอาเนาะ ว่าสลากก็บ่เคยปลูกจังสีจักเทือเนาะ หาก็มาปลูก รู้สึกยานเนาะพี่น้อง เบิ่งทางลมมันเป็นข่อยเนาะ มาแถวปุ่นอีกเนาะ บ่ธรรมดาได้เบิ่งอยู่สวนกาแฟเขาพี่น้อง มีแต่สวนกาแฟนั่นก็มีห้องน้ำพี่น้องมีแบบ ห้วยเนาะ ห้วยตะยืนเขาเอิ้นตัวนี้เนาะเอามาเฮ็ดสวนอยู่ห้วยตะยืน อยู่อันนี้เขาเอิ้นอยู่บ้านอาลิงบ่พี่น้อง แถวท่าแตงนี่แหละพี่น้องเลย อืม ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสี่โมงแล้วเนาะได้แล้วเนาะพี่น้องเราปลูกฮอดนี่แล้ว ตอนเช้าเราปลูกอยู่พุ่นเนาะแถวเนินๆมานี่เราปลูกอยู่ที่เฮ้ยการปลูกของสละก็เริ่มบ่ธรรมดาแล้วเนาะพี่น้องเริ่มมีการลงข่อยขึ้นข่อยแล้วพี่น้องเนาะแต่ก็สิอดทนปลูกให้มันแล้วว้าวมีเสือกมัดคือสิดีเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดแบบเขามัดใส่นั่นเราก็ย้อนย้อนลงเนาะอ้วโอเคไงถุงเลยปลูกมันจ้าปลูกมันจ้าพี่น้องมาซอยสละปลูกมันเด้อพี่น้องมาม่วนน้ำกันอยู่นี่ม่วนบอลลงคอยขึ้นคอยพี่น้องทวิตการู้สึกแบบตาย่านเนาะพี่น้องเนาะบัดปลูกไปปลูกมาแล้วคือจังแบบเออม่วนจังใดบ่ฮู้เนาะมันท้าทายดีพอซาดชีวิตกะย่านแน่อันนี้เฮ็ดหมดมือก็ก็เลยว่ารู้สึกแบบมันท้าทายดีหั้นนะมาทำอิฐมาเบิ่งจังซี่โอ้สิลงจังได๋คิดว่าในใจเนาะพี่น้องบัดลงไปลงมารู้สึกแบบมันม่วนมันท้าทายความท้าทายอันนี้ยอดยอดเลยโอ้ยสองนิ้วสองนิ้วใครก็ได้มาปลูกเป็นหมู่แน่ <laughs> ปลูกซื้อซ้ำนี่แหละเนาะโอ้ยโอ้ย ว้าวว้าวว้าวลาย มีสายว่าเดี๋ยว เราจะได้ได้เลย อืม โอ้ เอาเบิ่งกันเลยพี่น้อง ความปลูกมันอันนี้เนาะ มันยากหลายแถวนี้เนาะเพราะว่าเราก็บ่เคยปลูกแน่หั้นนะ หากก็มาปลูกครั้งแรก ต้องมีการจับการถือ อย่างโหดเลย ว้าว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  ขึ้นขึ้นลงลงอยู่นี่แหละ โอเคแล้วพี่น้องตอนนี้ สาวหล้ากะสิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับมื้อนี้กะสิขอจบคลิปกับอันนี้แหละ แต่ว่าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้สาวหล้าในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวหล้าเฮ็ดคลิปในต่อๆไปแต่ว่าสำหรับมื้อนี้กะสิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ ขอลาไปก่อนเนาะบ๊ายบาย